เอาล่ะวันนี้พวกเราจะมาฝึกบินกันนะครับ บินให้ไกลที่สุดนะครับ มาดูว่าแกรนนี่คูบาดิหรือว่าต่อตอปิโด จะบินไกลกว่ากันนะครับ มาลองดูกันเลยเงี้ยฉันอยากลองบินดูบ้างแล้วอะแกรนนี่เรามาบินกันดีกว่าเริ่มจากเส้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็วิ่งไปเลยใช่ไหมมาเดี๋ยวเราลองดูนะคูบาดิแกรนนี่ไป วืบไปแล้วจ้า นี่แกรนนี่ก็มานะครับปื๊บเอาได้แค่100เหรอ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเราต้องแบบว่าทำให้ไกลที่สุดนะครับแล้วเหรียญเราเก็บเราได้อะไรอ๋อได้เป็นเงินนี่ไงปึ๋งปึ๋งเนี่ยเราเก็บมาอ๋อที่เก็บมั่วๆตอนแรกนี่ก็จะมีสกอร์นะครับจัดอันดับนะครับว่าได้ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่านี่มีพื้นที่ VIP ด้วยพวกเราลองดูนะครับครั้งนี้จะเกิน100ไหมฟืบไปแล้วจ้าวืบปืบฟืบโอ้ได้200นะครับเกิน100เรียบร้อยแกนนี่ก็ได้200นะครับโอ้โห โหดสุดๆไปเลย198นะครับตอนนี้ที่ช็อปตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ยราคา100กดซื้อมันจะเพิ่มความเร็วให้คุณได้รับเมื่อข้ามเส้นสีขาวอ่ะลองดูนะครับอัปเกรดแกรนนี่บอกฉันไม่ยอมหรอกจะต่อตอปิโดพอเราซื้อไปเนี่ยเราก็จะเสียเหรียญเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะมี rebirth ด้วยพวกเราตรงนี้มีคูณ2นะครับอันนี้ซื้อไปเรียบร้อยแล้วไปเราลองดูนะครับไปเลยไวกว่าเดิมไหมวืบเกินเอ้ยเกือบ300อ๋อ งั้นเราต้องกดเติมไปเรื่อยๆเหรอและนี่คืออะไรอ่ะอันนี้950อ๋อซื้ออ่ะลองดูนะครับนี่ครับเปิดแล้วนะครับไปลองดูนะครับไปแล้วจ้าวืบดี จือโอ้โห โอ้ เดี๋ยวระเบิดนะครับไปได้ไกลมากๆคืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ทีเดียวไกลมาก <laughs> บินได้ไกลสุดๆไปเลยอันนี้เราก็ช็อปต่อได้แล้วใช่ไหมลองดูนะครับอันนี้200ซื้อไปอีกนะครับ400อ่ะซื้ออีกนะครับ500ซื้ออีกนะครับยังได้อยู่อ๋อไม่ได้แล้วนะครับนี่ครับเหรียญเรามีอยู่300นะครับโอเคเราลองดูนะครับว่าจะ speed เท่าไหร่ขอเก็บเงินก่อนจึงแย่งขโมยก่อนปึ้งปึ้งปึ้งลองวิ่งดูนะครับไปแล้วแกรนดี้ไปแล้ววืบบินวืบปึ๊บได้400นะครับแบบธรรมดายังไม่ถึง500นะครับแล้วเราก็วิ่งเก็บแต้มไปเรื่อยๆฟืบบินดีอ๋อบินแล้วบินฮึบได้เท่าไหร่ 1,700อ๋อหรือว่ามันอยู่ที่จังหวะของเราด้วยเพื่อนๆบินได้เท่าไหร่เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันนะใต้คลิปนี้ได้เลยมาลองดูอีกทีนะครับไปบินฝือเผินเวหาโอ้โหบางทีก็ได้500นะครับบางทีก็ได้1,000อ่ะลองอีกทีนะครับฝือไปแล้วปึ๊บปึ๊ดจึงกระเด้งไป700นะครับครั้งนี้โอ้โหแต่เมื่อกี้1,000ไม่ได้แล้วนะครับไม่รู้ทำไงอ่ะลองอีกทีฟืบกระเด้งอ้าวได้แล้วครับจังหวะนี้บินโอ้สูงมากๆพวกเราหมุนรอบตัวหนึ่งวืบเท่าไหร่ 3,000 โอ้โห พอจับจังหวะได้แล้วโอเคลองอีกทีนะครับฟืบไปแล้วไปแล้วฟืบบินนี่จับจังหวะได้แล้วเท่าไหร่เกินขอให้เกิน 3,000 เกิน 3,000 3,400 โอ้โหไกลสุดๆนะครับจังหวะนี้แกนี่แบบอะไรเนี่ยไม่รอฉันเลยแกนี่อัปเกรดก่อนมาอัปเกรดต่อนะครับปึ๊บอ่ะ600นะครับยังไม่มีนะครับจังหวะนี้เก็บเหรียญก่อนไปเลยวืบ speed บินวืบได้เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูก่อนเกิน 3,000 3,900 4,000 4,600นะครับตอนนี้ได้ 4,600 ซึ่งไกลมากๆนะครับจังหวะนี้คูณความเร็ว 6 แล้วขอช้อปปิ้งก่อน600โอเคซื้อได้มาเราก็ไปต่อนะครับตรงนี้มีอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะอันนี้อ๋อเป็นเหวด่านใหม่งั้นยังไม่เอานะครับ แงไปเล่นกันเจ้าต่อตอปิโดได้เลยมาเร็วแกรนี่มาดูซิว่าได้เท่าไหร่นะแกรนี่พร้อมไปเลยวือจืดดีฟืบเท่าไหร่แล้ว 3,000 4,000 4,000 5,000 แล้ว 5,700 นะครับโอ้โหมีคนไปได้ไกลบ้าง <laughs> ใครอ่ะ ไปได้โหดสุดๆไปเลยพวกเรา เอานะครับเรามาอัปเกรดกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้มีเงินอยู่ 6,000 เหรียญแล้วว่าซื้อเลยจึงเพิ่ม speed นะครับเพิ่มตัวคูณปึงปึงปึงกดไปเรื่อยๆนะครับ 5,500 เอ้าไม่พอแล้วขาดอีกนะครับอันนี้19 Robux อ่ะนี่น่าจะพอนะลองดูปึงอ่ะ 4,800 เอาไม่พอ19 Robux นะครับซื้อได้เรื่อยๆ <laughs> โอเคเราซื้อพอประมาณนะครับเราจะไม่เติมเยอะนะครับเดี๋ยวมีคอมเมนต์บอกว่าพี่ต่อไม่เติมเยอะเลยนะเห็นแบบว่า Roblox ทุกด่านนี่พี่เติมตลอดเลย <laughs> มันก็ต้องมีบ้างนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับกดซื้อไปนะครับโอเคตอนนี้ตัวคูณเราเป็น12แล้วมาดูความเร็วกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับไปเลยจ้าวืบพุ่งไปแล้วดีวืบโอ้โห โอ้สูงมากๆบินให้ไกลที่สุดนะครับลอยฟ้าแล้วเนี่ยเอายังไม่ตกอีกจะถึงที่เท่าไหร่ตกลงมาแล้วปืบยังกระเด้งได้ต่อนะครับโอ้โห ยังมีการจำต่อเดี๋ยวนะอ้าวมันไม่ล่วงนะครับแล้วมันหายไปเลยอ๋อหรือว่ามันจับได้แค่ประมาณนั้นนะครับแล้วเราจะล่วงยังไงอะไกลเกิน <laughs> โอ้ลอยขึ้นฟ้า แล้วไม่มีท่าทีจะตกเลยเอ้ยตกแล้ววืบลงมาแล้วจืบมาแล้วนะครับตอนนี้ถึงเท่าไหร่ฮึบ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 โอ้เมื่อกี้เท่าไหร่เพื่อนๆ 20,000 ได้ไหมประมาณ 20,000 นะครับโอ้ไกลสุดๆไปเลยนี่ครับวืบเมื่อกี้เห็นไม่ชัดนะครับขออีกรอบดูซิว่าจะเกินเท่าไหร่วืบ 8,000 เกินแล้วหมื่นหลักหมื่นอืบนี่ครับมองแทบไม่เห็นเลย 15,000โอ้โหได้ตั้ง 15,000 แน่แกนี่ฉันได้ 15,000 แน่ แง่จริงเหรอเจ้าต่อตอปิโดใช่ฉันได้ตั้ง 15,000 แน่แกเติมเงินละสิก็เติมนิดหน่อยอ่ะไหนแกนี่ลองสิแกนี่ไปแล้วนะครับบินไปแล้วเอาทำไมได้400 <laughs> ทำไมได้400เมื่อกี้ยัง 15,000 อยู่เลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอลองอีกทีวืบปืบเอาได้300น้อยกว่าเดิมอีก โอ้เดี๋ยวนะแล้วถ้าเกิดเราอันเนี้ยกดอีกรอบ950ใช่ไหมใช้950คอยมาลองดูนะครับไปแล้วมืบดี ไปแล้วจ้าบิน สูงสุดวืบตูมอ้าวอันนี้ไม่เห็นเลย <laughs> นี่จะต่อตอปิโดทำอะไรเนี่ยงาแมปขาวหมดเลยนี่ครับไปแล้วจ้าขออีกรอบนะครับนี่ครับได้3รอบ โอ้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ VIP นะครับเราสามารถเข้ามาเก็บเหรียญได้นี่เขียนก่อน love แฟนคลับนะครับ เก็บเหรียญนะครับตรงนี้ได้เลยเจิบเก็บเหรียญแล้วก็เอาไปอัปเกรดนะครับโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ที่ VIP นะครับแล้วเราก็เก็บรอบๆนะครับหรือว่าเราจะบินไปเก็บแต้มก็ได้แล้วเราก็มาอัปเกรดตรงนี้อีกทีนะครับเพื่อความเร็วโอเคซื้อจึงโอเคหมดแล้วเอาเท่านี้ก่อนฟึบแล้วเราก็เก็บเหรียญต่อนะครับไปเลยบินฟืบดี ปึ๊บเท่าไหร่หมื่นเอาไม่ใช่หมื่นพัน <laughs> อะไรเนี่ยทำไมได้1,600เนี่ยคูณ2อยู่นะครับตอนนี้จังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บเหรียญนะครับอ่ะเราไปกันต่อนะครับไปเลยตอนแรกๆยังไกลอยู่เลยจึงไปกันต่อฟืบ3,600นะครับอ่ะเริ่มไกลเรื่อยๆนะครับไปกันต่อฟืบฟืบบินยืบอ่ะเอาให้ไกลที่สุดโอ้หลักหมื่นหายไปไหนเนี่ย2,600แล้ว2,600แล้วนะครับตอนนี้ไปกันต่อฮึบไปแล้วฟืบแล้วก็ตก <laughs> ดีนะไม่ตกนะครับ1,300นี่ครับทำไมมันต่ำกว่าเดิมเนี่ยแกรดดี้ช่วยด้วยจะตัดตอปิโดบินไม่สูงเลยเดี๋ยวนะปึ๊บเดี๋ยวนะปึ๊บ นี่ไง ได้แล้วนะครับอ๋อเราห้ามกดกระโดดไม่งั้นมันจะลงใช่ไหมอันนี้ไกลไหมฟืบลงมาแล้วดีฟืบ20,000 20,000ได้ไหมถึง18,000นะครับโอเคได้18,000แล้วฟืบไปต่อฟืบอ้าว300 <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ได้กด spacebar นะทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับลองดูโอ้นี่ไงบินขึ้นมาสูงมากอุ้ยอันนี้น่าจะเกิน 20,000 หรืออาจจะไม่ลงเลยก็ได้
Oh my God.
บินอยู่ประมาณนี้แล้วก็ค้างอยู่บนนี้ <laughs> ไปแล้วจ้าต่อตอร์ปิโด วืบเกิน 20,000แล้วทุกคนมา 40,000 65,000โอ้โหไกลสุดๆไปเลยมาอัปเกรดต่อนะครับโอ้เมื่อกี้ไกลมากทุกคนความเร็วคูณเป็น14แล้วปึ๊บดีไง <laughs> อะไรเนี่ยมันต้องมีจังหวะอะไรสักอย่างนะครับที่ทำให้เราบินได้ฟืบดีโอเคบินได้แล้วจังหวะนี้บินให้ไกลที่สุดนะครับอยากได้ประมาณ 50,000 จะถึง 50,000 ไหมทุกคนมาลุ้นกันลงมาโอ้โหเห็นดวงจันทร์เต็มๆโอ้นี้ไกลมากลงแล้ว 50,000 ไหมเกินอึดจืดเกิน 50,000 แล้วนะครับโอ้แสน 140,000 160,000โอ้โหไปถึง 160,000 แน่ทุกคน โอเคสำหรับวันนี้เราก็บินไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะแกนนี่เนาะ bye bye นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยใช่ไหมแกรนนี่ใช่อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย bye bye